เป็นยังไงกันบ้างครับ เต่าทะเลหน้าตาน่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะเต่าทะเลในพิพิธภัณฑ์สนามวากอของเรานะครับ มีอยู่สองชนิดนะครับที่ให้ทุกท่านได้ศึกษากันเนาะก็คือเต่า ตะหนุแล้วก็เต่ากระนะครับ แน่นอนครับว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้ เขาทานอาหารทานหอยกุ้งหรือปลาตัวเล็กๆนะครับสำหรับที่อยู่อาศัยของเต่าทะเลนะครับเขาก็อยู่อาศัยในแหล่งน้ำเค็มนะครับ เน้นมากๆเลยนะครับ แหล่งน้ำเค็มนะครับเขาก็จะอยู่ตามแนวปะการังต่างๆนั่นเองนะครับ ส่วนจุดเด่นนะครับของเต่าทะเลนะครับเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ในแหล่งน้ำนะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ ยกเว้นในช่วงของฤดูผสมพันธุ์หรือในช่วงที่เขาต้องการขึ้นมาบนชายหาดนะครับ เพื่อที่ต้องการวางไข่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเต่าทะเลเนี่ยเขาใช้ปอดในการหายใจใช่ไหมครับเขาจำเป็นที่ต้องขึ้นมาบริเวณผิวน้ำนะครับ เพื่อที่ต้องการนำอากาศเข้าสู่ปอดของเขา แล้วนะครับเวลาที่เขาอยู่นิ่งๆนะครับเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้นานถึง สี่ถึงหก ชั่วโมงนั่นเองนะครับ